ม,มึงอยู่ไหนหนูกำลังจะไปตลาดก,กับแม่ดีงั้นไปหาเลขให้แม่หน่อยได้จ้ะแม่ว่จาจะเลขก,กอะไรเอาแปดแปดแปดอืโอ้โหแม่หนูจะไปหาเลขอย่างไนเอาไงดีลูกพี่ไปหาดีกว่าน้องมีแปดแปดแไหมจะมีว <laughs> ะลูกพี่แปดแปดแปดมี <laughs> มีห้าหกไหมมี ไม่ต้องพยายามขนาดนั้นก็ได้ไม่มังกรฟ้าลอตเตอรี่ออนไลน์ที่รวมเลขมากกว่าแสนเลขเอาไว้ที่นี่จัดไปเลยกับบริการ4ฟรีฟรีที่1เรามีบริการจัดเกมลอตเตอรี่ให้คุณฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมฟรีที่2หากลอตเตอรี่ของคุณเกิดสูญหายเรายินดีรับผิดชอบและจ่ายเพิ่มให้คุณ2เท่าฟรีที่3 เรามีระบบแจ้งผลลอตเตอรี่ให้คุณผ่าน SMS คุณจะทราบผลลอตเตอรี่ง่ายๆและแม่นยำฟรีที่สําสำหรับท่านที่ฝากลอตเตอรี่ไว้กับทางมังกรฟ้าถ้าท่านถูกลางวันทางมังกรฟ้าจะโอนเงินรางวัลของท่านเข้าบัญชีของท่านได้เงินแน่นอนหายหว่วเง,ง้นจริงกรอ